สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เตยล่าแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวพาไปมองบรรยากาศข้างหน้าก่อน เบิ่งบรรยากาศเตยล่าหลังจากเตยลา โอ้ยมวนกลบพี่น้องเอ้ย มวนกรุบมวนกรุบ มวนกรุบกรุบคะเนีย ฝ่าแจ้งจ้างป้างหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เต้ยลาเสร็จแล้ว โอ้รถบัสคุณธนาดลแลนเขามาหับศิลปินแล้วครับพี่ครับ รถบัสคณะใดวะนี่นะวะเล่นเขามาหับศิลปินเลย ไม่ต้องเดินไกล
โอ้ยมาขอลูกบาท
หมานบอลพระเอก
สวัสดีครับนะ
ครับ
เดินทางครับเจอกันคืนนี้ที่
ที่ วิเชียรบุรี
วิเชียรบุรีครับผม
เออ โอเคโอเค
เพชรบูรณ์เหมือนเดิมครับ
ครับ สวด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 
สวัสดีเสี่ยบี้ Good morning
อ้าว Good morning
ตอนนี้ก็มานั่ง วันนี้คงคงได้ไปสวยนิดหน่อย เพราะว่ารถเราจอดอยู่ในถ้ำ
ออกออกไม่ได้ใช่ไหม
เออไม่ได้ ไม่เป็นไรใกล้ๆเอง
อืมนั่งรอกินกาแฟใช่ไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะกินยาเพราะจะชงยากินแล้วก็จะนอน
อ๋อ
ยานั่นแหละ ยานั่นแหละ
เอา ยาสลบสลายนะ
โอ้ นั่งสลบเลย
เออยาสลบสลาย
ยายเลิศยายเลิศ นอนแต่ห้องแรกหอดห้องเสายาน่ะไหม
ปาด ยาดีดีเด้อยานี่เด้อ
โอ้ยานี่สุดยอด ขอบคุณ
confirm เลย
ขอบคุณเพื่อนรักจาก น่าจะรวยด้วย
ไอ้นี่ นี่มึงดูนั่งนั่งนั่ง
มีปัญหายังมาเคลียร์กันเลย คน
เคลียร์
บ่มีก็สิมาถามหาไปจีบฟันจีบฟันน่ะ
เคลียร์ไหนเก็บขาย ขายเดียวอยู่ข้างนึง
เอาไว้ก็คอยมันสิหาย
อิหยัง
เอามาไว้ก็คอยพี่มันสิหาย
เยสบี
ได้นั่นความเนี้ยหัวไม่ขีด
อิหยัง
ไอ้มึงดูมันไปกินอ่ะ แล้วมาอีกว่ะ ข่อยก็ยังบ่หูว่าแล้วมาวะ ให้เบิ่งแน่ว่าไม่กินนั่น
เราไม่ต้องให้เราจะให้ก็ขอหลับก่อน
เตี้ย
เออขอหลับก่อน เขาเลยบอกว่า
อิหยังเดี๋ยวนี้
เขาว่า แต่มึงก็มึงว่าบ่ก็ว่าไม่ได้แน่นะ ก็คิดได้ คือบอกเจ้าว่าหัวไม่ขีดหรอก
เอาไว้มึงเอาถาดสิได้ไหมมึง เอาถาดสิได้ไหมมึงนึงนี่
อีกระเทยบ่มีแขว ยังว่าไปขีดหยัง
พระหลวงปู่หลวงปู่ทบ
อ๋อ
หลวงปู่ทบรุ่นหัวไม้ขีดหายากเด้
บอกไผเอามาให้เรา
เอฟ ซี
โอ้
แต่ข่อยก็ได้เหรียญพระบาทแล้วล่ะ
แต่ว่า เราถือได้อยู่บ่
แล้วก็สิถือได้ตัวจังเรา ได้ไปครอบครองแล้ว
ผีกับพระเนาะ
เออ
เข้ากันอยู่ดอก
เราไปเว้าเว้าไปเว้ามาข่อยว่านี่เด้เรา ไปงานใดเราก็เจอแต่ผีเจอแต่ผีเขาเลยจกให้เรา องค์หนึ่ง บัดนี้
ก็สิบ่เจอจั่งใดเนาะมันว่าหมูมันเนาะ
เออ บัดนี้ เว้าไปเว้ามาข่อยว่าโอ้ให้ก็ให้ผู้เดียวก็เลยจกมาให้ข่อยองค์หนึ่งข่อยก็เลยได้องค์หนึ่ง
บ่ ข้อยบ่ได้อยู่นำเนาะ
เออ พู้นล่ะ โอ้ มีแต่คนอุ้มหมาไว้เดี๋ยวนี้ จ๊ะเอ๋ พู้นล่ะ ของ ต้นน้ำครับ ต้นน้ำน้อย
ครับสั่งมาแล้วเด้
ว่า
ห้ามขึ้นเวที
เมื่อวาน เวอร์เอาขึ้นมา โอ้ย คิดฮอดป๋าอำนาจเด้ทุกเช้าต้องได้หยอกป๋าอำนาจมื้อนี้บ่มีป๋าอำนาจอยู่เลย ทุกเช้าต้องหยอกป๋าอำนาจป๋าอำนาจบ่อยู่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ รถพัง มาบ่ได้ เจมอน โอ้แป๊บเดียวเก็บแล้วสิแล้วแล้วนะ เก็บของแป๊บเดียวหนึ่ง แดนเซอร์รีบ แยกย้ายไปอาบน้ำแล้วครับนี่ครับ หนูอย่าใจร้ายสิ หนูอย่าใจร้ายสิ หนูอย่าใจร้ายเดี๋ยวไม่สวย หนูห้ามใจร้าย
ก็ต้องกวาดขยะใต้เวทีค่ะ
ไม่ใช่หนูอย่าใจร้ายเมื่อกี้
อ๋อหนูไม่ได้ใจร้ายค่ะ
ป้าป่าเห็นหนูใจร้ายนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ใจร้ายเลยค่ะ หนูจะเอาอันโอ้อ๋อ บักหลงกระดาษซึ่งมันยังจับเด็กแล้วบักแห่
เออ
นี่เรามาเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมนี่
เอ็กเอ็กจอดรถไปใส่กำแพงนี่แม่นวะมาไผล่ะเออแม่นบ่แม่นบ่โอ้ยไอ้ซื้อน้ำตั้งแต่เมื่อคืนเพิ่งได้มื้อนี้เอ้ยได้กินมื้ออื่นทีล่ะเป้อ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 
มานี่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 ไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปมานี่
รอนี่รอนี่รอนี่เร็วเร็ว
มารอนี่มารอนี่
ไปแล้วก็มาเหนื่อย
ต้องไปไม่ต้องไปนี่แหละ
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
อย่าเพิ่งไป
เนี่ยพ่อเก็บของอยู่เร็วเร็วนอนเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ยฮะนอนเพิ่งตื่นใช่ไหม
เออคุยกับหมาหมูเรือ
โอ้ยตันดังเหรอ
เป้อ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 
แล้วน้องเพิ่งตื่นใช่ไหมอุ้ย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 ชิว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 อะไรอะไร
แม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหน
เอาก็ว่าสิเฮ็ดหยังเหรอคันลืมเลยอ๋อ
เอาพี่น้องครับพอกัน
มันฮะ
บ้านงานครับวิเชียรบุรี
จะได้ถ่ายคลิปบ่บุข่อย
เป็นหยัง
กินยาสินอกสามชั่วโมงก็อีนี่แล้วเนาะ
สามเว้ยมาถึงสามชั่วโมงแค่ชั่วโมงกว่าๆหนึ่งไหม
นอนน่ะบ่
พูดถึงไปงานนี่
ฮะ บ่พูดถึงว่านอนน่ะมันจักชั่วโมง
สามโอ้ยสี่พุ่นน่ะ
สี่แม่นบ่
เออ
สี่ห้าชั่วโมงพู้นเดะ
แมน
มื้อนั้นข้อยกินอั่นห้าโมงเช้าตื่นหกโมงแลงแหม
คอยจะบอกเจ้าเทคนิคจะไปหอนงานยังคอยกินถ่ายคลิปแล้วหอนงานยังคอยกิน
บ่ถ่ายคลิปมันก็ถ่ายยาวเลยแหม
จักแล้วก็ตื่นขึ้นกันเลยถ่ายตัวหาโมงแรงต้องไปเก็บคลิปแรกก่อนบางสารเจ้าสนิทเลยแหละ
สนิทเลยแหล้วเฮ้ยเฮ้ย
ย่าสลบเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เตอร์ดูเตอร์ดูสิเตอร์เตอร์
เฮ้ย ใครอ่ะ เพื่อใครอ่ะ
เตอร์เว้ยเขาไม่เอาเราร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
เอาครับคลิปนี้ฟังไว้สักนี้ครับพอกันหน้างานอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเดินทางประมาณร้อยร้อยกว่าโลครับสองชั่วโมงกว่าๆโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ